สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับวันนี้ผมอยู่ในสวนมัน จำได้ปะครับสวนมันที่ผมได้ออกไปคลิปก่อนที่มาถอนหญ้า หญ้าเต็มเบิดที่เบิดแดน นะครับมันก็ตายเป็นวางเป็นวางไปทำทาสีบรอดพี่น้อง มื้อนี้ก็เลย จะมา ส่วนพี่น้องเบิง ว่ามันคือเก่าบอ นะครับ มันสวนนี่เป็นจังใดนะครับ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิง ว่างามส่ำใดครับเดี๋ยวครับ ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ นี่ต้นไม้ต้นนี้ก็ยังคือเก่านี่ครับ สวน ที่ผมมาเอาหญ้า นะครับตอนนี้ งามกว่าเก่าบักหลายเด้อพี่น้อง เบิ่งที่ผมยืนตะกี้เพียงหัวเข่าเนาะเดี๋ยวผมสิหมุน <laughs> ผมหมุนกล่องจักหน่อย เพียงไรล่ะครับเพียงไรล่ะ ทำไรผมล่ะครับ เอาเบิ่งพี่น้องเบิ่ง หมุนกล่องนิดนึง ครับสวยงาม เปลี่ยนได้ครับพี่น้อง นี่หลังจากที่ผม ได้หญ้าเสร็จเรียบร้อย นะครับหลังจากที่ได้หญ้าเสร็จเรียบร้อย แล้วก็มาใส่ปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดพ่นผมฉีด ฮอร์โมน นะครับอาหารเสริมก็ว่าแมน นะครับแล้วก็ขี้หมูแห้ง มัก นะครับ มาฉีดพ่น อาทิตย์ละเทื่อพี่น้องใส่อาทิตย์ละเทื่อ เบิ่งใบสิครับ ใบเขียวมันแบบ นะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มจางนิดนึงนะครับ สองมือก่อนนี่เขียวฝนตกนี่แห้งโอ้ย เขียวแหล่ขึ้นแบบ เป็นตาดีใจโลดพี่น้อง นะครับ ที่ขาดบ่ได้ครับผมมีอีกอย่างหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง สังเคราะห์แสง นะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผมก็ผสมไปนำใส่ฝาขวดหน่อยหนึ่ง นะครับผสมไป เนี่ยได้มันดีใส่เบิดผมฮะ <laughs> กะว่า มันต้องเอาให้มันงามนะครับเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ มีธุรกิจอย่างอื่นนะครับอยู่กับไร่กับสวน นะครับสวนไร่ อยู่กับหน้าเขาอยู่กับสวนมันพี่น้อง นะครับ เฮาก็ต้องเอาใจใส่มันจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาบ่เอาใจใส่มันก็ผลผลิตมันก็สิบ่ได้ตามที่วางไว้ นะครับเดี๋ยวสิลองคุ้ยหัวให้พี่น้องเบิ่ง หัวที่ทำได้2 เดือน ปลายเดือนสิงหานี่ก็ครบ3 เดือนครับปลายเดือนสิงหานี่ประมาณ25 26ก็ครบ3 เดือนพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวเสียพี่น้องลองเบิ่งหัวมันเบิ่ง ครับ นะครับนี่ลองเพิ่นกะ หากเพิ่นกะลงมาแล้วตัวครับนี่หากนี่เริ่มลงมาแล้วนี่นะครับ หากเริ่ม แตกขนาดนี้ วันนี้เขาสามารถหว่านปุ๋ยใส่ร่องนี้ได้เลยครับ บ่ต้องใส่บนคู่มันใส่ในร่องนี้เลยพอหากเพิ่นถึงแล้วนะครับ สามารถหว่านได้เลยครับบัดนี้ฝนตกเปียกๆในหว่านสุดยอดเลย เดี๋ยวผมจะลองคุ้ยให้พี่น้องเบิ่ง คุ้ยง่ายๆพี่น้อง คุ้ยง่ายๆตัว เป็นดินล้วนปนทรายของผม ครับมัน เนี่ยก็เกือบ3 เดือนนะครับเกือบ3 เดือน นะครับเกือบ3 เดือน ครับ ครับนี่สั้นบนเด้พี่น้องเป็นสั้นบนนะครับ เป็นสั้นบน มันจะมี2 สั้น3 สั้นตัวมันอีเหลืองครับ ครับ ก็ไปคือเก่า เดี๋ยวกระแตมาเห็นกับอีเด้อคันพวกกระแตนี่ พี่ได้ครับหัวใส่ได้อยู่บ่ครับ ผมก็พยายามที่ดันให้หัวเพิ่นใหญ่ นะครับเบิดทุกสวนเพราะผม7 ไร่นี่ก็บริหารผู้เดียว แม่บ้านเพิ่นเฮ็ดนำบ่ได้เพิ่นร่างกายเพิ่นบ่อันปานใดผมก็ต้องสู้ผู้เดียวนะครับ ถ้าเฮาสิจ้างกับ แรงงานเฮาสิจ้างแรงงานก็ค่าใช้จ่ายก็สิเพิ่มขึ้นอีกก็สิสูงขึ้นอีก เฮามีเวลา พอได้อยู่ครับ3-7 ไร่ผมเอาอยู่ครับ เดี๋ยวฮอดยามเก็บผลผลิตสิให้พี่น้องได้เบิ่งกระแตกะพวกสัตว์ป่านี่ครับ ก็สำคัญกระแตนี่ก็หลาย คุ้ยกินหัวมันก็เสียหายอยู่นะครับก็ไปยังให้เพิ่นกินไปเพิ่นกินบ่เบิดดอกเนาะ เอาครับพี่นี่คลิปนี้ครับพี่น้องฝากด้วยนะครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่ถ้า เห็นว่ามีประโยชน์ นะครับ หรือว่าเห็นว่ามันขาดตกบกพร่องอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับ ที่ข้อมูลผมให้บ่คักปานใดกับพี่น้องก็ คอมเมนต์มาเบิ่งนะครับ มาแลกเปลี่ยน ข้อคิดเห็นกัน นะครับ ก็บ่ว่ากันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ